คือเห็ดระโงกครับ
นะ
โอ้
เป็นแถวไปหอดกู
ว่าอยู่ ฮะ
เป็นยังไงคือ
โอ้พอแล้ว
ที่ดอกแค่หัว
อืม
งามกระโดด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้สาวผู้ไทยก็อยู่ที่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดคือเก่านะคะเมื่อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่สาวผู้ไทยมาติดต่อกันเนาะ
ครับ อืม
อืมมีทันได้ยอมแพ้
ครับ
เออ แต่ก็มีแน่นอนนะคะมื้อนี้
อืม
เห็นแล้วเห็นนะ
เห็นแล้วเห็ดอันหนึ่งครับ แต่ว่ามันเห็ดปวกแดงเนี่ยแต่ งามคือกัน
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ครับเพิ่น
นี่
คือเห็ดระโงกครับ
นะ
โอ้
เป็นแถวไปหอดกู
ว่าอยู่มันคือเอ้าแท้
เอาเห็ดระโงก
อืม อืม
เอ๋อ มีได้เห็ดปวกกะเห็ดระโงกกะเอาเนาะเฮาก็ดี
อืม หลายอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อเรียงกันเป็นแถวแล้วครับ อืม
มีทันได้แน่ใจแต่เลย
เอามีดขูดขูดออกกะ ได้
พอเลยขาวๆสุดดอกเห็นแต่พี่ได้ก่อน
บ่
อืม อือหือ แบบ โอ้ถ้าเพิ่นออกนี่คือออกเป็นหมู่ค่ะเลยเนาะ
อืม อ๋อ มามาเห็ดปวกเนี่ยบ่
จังว่า
เห็ดระโงกนำเห็ดปวกนำ
เป็นหมู่แล้วเนาะโอ้ย
อืม
ตะกร้าใหญ่คือเก่า
อืม หมูแรกของเรา
ไป
ไปรุ่นกันคือเก่าครับ พอแล้ว
พอเป็นหมู่ของเจ้าของได้ทีเนาะ
อืม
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 เดี๋ยว
หนึ่งน้ำงัดนะ อืม อืม ขายาวดีครับ เป็นยาๆครับหลายดอกอยู่เห็นไหมนี่
เออ
โอ้
อุ้ย เอานี่ก่อนเด้อ
อืม โธ่ หากับพ่อครับ โอ้มันนี่นะ ยังมีอีกเด้
อันนี้ก็แม่นมีบ่เนี่ยไม่มีเนาะ ป้าเป็นดอกคน อ๋อ
อืม
<laughs>
หืม หาไปอีกก่อนเด้อ
เอาไปเอา เดี๋ยวมือยางหาเอา
โอ้
บูขา ปิกน้อยก็ได้ทำงานแล้วมึง
อืม เอามาหลายครับอุปกรณ์เรา
โอ้ย
อืม
โอ้ขาคือยาวแต่อันนี้นะ
อืม นี่ครับดอกหนึ่ง สวัสดีแล้วครับ
อะไรเนี่ย
หลายดอกบ่
จะเห็นห้าหกดอกเลย
ฮะ
เป็นข้างในเถอะ
โอ้ยพอแล้ว
พี่ พี่ดอกใหญ่หัว
นี่ โอ้ย
โอ้ย เจอเป็นของตัวเองแล้ว หลังจากตามมาอู้พ่อบัดเหยียบอันนี้ อ้าวซ่า
นี่ครับ
โอ้ยเสียดาย
หลายดอกอยู่
เห็นตะขา
อืม อืมดอกงามครับมื้อนี้
ขาไม่ยาวแต่ขาใหญ่เนาะ
อืม อืม
อืม ตามไปพวกข้างในบัดนี้
อืม โอ้
โอเคก่อน ยังขยับมา
ฮึบโอ้โห
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อืม มันกินแล้ว โอ้ย่างหึงเติบครับพี่น้อง มันสิแจ้งแล้ว
สิได้ละของยานี่
ช่างหิน แต่ก็ยังได้กว่าคู่มืออยู่
อื้อหือ พุ่นน่ะ
อืม
งามกระโดะ อื้อหือดังเต็บนึง
ย่างผ่านไปเป็นชั่วโมงครับ หากก็ได้เพิ่มขึ้นเอาก็ยังดี
คือว่าไม่เห็น
นี่ก็ไปเห็นเนาะ เห็ดละโงกครับ ดอกนึง
โอ้ขาไหม
โอ้ งามจังครับ หาเล่มไปทีละดอกสองดอกครับ หาเห็น เห็ดปลวกแดง
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
จะได้ครบทุกอย่างบ่รอบนี้ ป้าด หือ
งามงามอยู่
ใครเห็นละงู น่าจะเห็นละงูเหรอ
หน่อยหน่อยเนาะ
แม่น
เอาขาวเขาบ่ใหญ่ก็ได้อยู่นี่
แม่นบ่เลย
อืม
อ๋อ เหลืองอะเริ่มเริ่มปานนี่ ฮะ
เหลืองอยู่
ก็มันเข่าติ่ง
อืม อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ อยู่ใต้อันนี้เนาะใบตองเนาะ
ได้ไปตัว
นี่ครับย่างไกลเติบก็ได้อีกดอกหนึ่ง
ย่างไก่เติบแต่ว่าย่างเลาะหิมทาง
ยิ้มทาง เขาในมันก็บ่ออกครับ เอาสำรวจหมดเลยข้างในก็ได้ เขาเลยเลาะหิมทาง
ทุ่มแจ้ง
อืม อืมใกล้สิแจ้งแล้ว นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยหนึ่งครับ นี่ อีกดอกหนึ่งครับใหญ่ๆ
บอกเป็นไงเนาะ พูดนะ
เราออกแล้วครับ ย่างกันเต้ ตีสาม
งานก็ งานก็แต่สี่สามครึ่ง
เออย่างแต่ตีสามครึ่ง จนนั้น ประมาณนี้ประมาณเจ็ดโมง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าจะเห็นหลายอยู่
ยอมแพ้แล้ว
ยอมไป <laughs> ไก่คือเก่า ไปโน่นคือเก่า เอานี่ สามตาครับ
ถือตาเพื่อตามันมันจะได้ว่าเวลาเขาสื่อจะได้สำบาย
อืม นี่ เบิ่ง
โอ้ย
อันนี้
ได้เห็ดละโงก จักหมู่
นี่ละโงก
สองหมู่
สองหมู่เป็นไข่ครับเป็นอันนั้นอยู่หมู่แรกอันใหญ่ แล้วก็เห็ดปวกแดงก็ได้หมู่ใหญ่
เห็ดปวก ได้สองหมู่
ใหญ่เลยเด้นี่ เพราะว่ามันดอกน้อยครับ
แม่น
อืม ก็ถือว่า
ถือว่างามอยู่
ได้ หมานอยู่ครับ ได้แกง
แกงมึงเนาะ
มากๆพุ่นล่ะกับเห็ดระโงกนี่ อืม
แต่แรกเห็นสาวผู้ไทยเห็นดอกแดงๆหมู่ที่สองอะนึกว่าเห็ดผีเบื่อ <laughs> เป็นแดงแฮง
ก็ได้ดอกจูมอยู่ครับมื้อนี้มื้อ
อืม
มื้อสองมื้อแรกนั้นได้ดอกบ่หลายเท่านี้ ดอกจูมบ่หลายเท่านี้เนาะ
ไม่ได้เป็นหมู่ของตัวเองอะนะว่าง่ายๆ
เออ อันนี้เป็นหมู่ของตัวเองอันนี้
อ่าหมู่ของตัวเอง
บ่ได้ลำเก่าเพิ่นครับ ก็ได้หมานเติบอยู่ เห็ดระโงกนี่ได้หลายดอกอยู่ แต่ไปหาอีกอย่างอ้อมป่าก็บ่ได้เห็นอีกครับ เห็นอีกก็บ่หลายเนาะ เห็นไข่สองสามไข่
แม่น
แล้วก็หมดครับ เราก็หมด
หมดหมดแฮง
หมดแรงอะครับ ย่างตั้งแต่ดึกครับ เราก็ได้ อ้อมทีปอ้อมแดนคือเก่า
แต่ว่างามคักเนาะ
อา ครับ
ไปบัดนี้เรา
แต่ คนก็หลายคือเก่าครับ ยามเย็นยามคืน แต่หากเช้านี้ก็บ่หลายปานใด
สาวผู้ไทยนะยอมแพ้หาเห็ดปวกแดงสาวผู้ไทยไม่เก่งนะคะถ้าเป็นเห็ดตาบเห็ดปวกน้อยคือบ้านสาวผู้ไทยนี่
เออ ไม่เก่ง
สู้ตาย
อันนั้นเรารู้จักหม้องเดะ
แม่นอันนี้เราไม่รู้จักมองนะคะ คือย่างไต่อย่างเดียวเลยเป็นโนนเป็นเพอจังแวะเราไปเบิ่ง
ครับ หลงก็ปานนั้น
วนอยู่หม้องเก่าก็เป็น แต่ว่าเรามี จี พี เอส อยู่นะคะ
เออ
ก็เลยว่า จริงๆอ่ะมันไม่หลงเนาะเพียงแค่ว่าเราเห็นแล้วเราก็เลยวนไปวนมาซื่อๆ
ครับ ย่างนำปองนำหยังไปมันละวนไปวนมา
แม่น
อืม เอ้า เมือก่อนครับ พู้นล่ะ ถ้ามันออกมาหาหน้าพู้นล่ะบัดนี้
โอกาสหน้าพู้นล่ะ
โอกาสหน้า ตอนแรกเราว่าเราบ่ยอมแพ้ แต่มันก็บ่ได้สมะ ชนะเสมอไป
แม่น
ครับ
ยอมแพ้ก่อน
ครับ ถึงใจเราสิสู้ แต่มันเฮ็ดบ่ได้ปานใด
เห็ดมีสู้นำเนาะ <laughs> คนมีสู้นำเห็ดหรือเปล่า
ครับผม เออ ประมาณนี้ละ เอาไว้โอกาสหน้า
อืม
หาประสบการณ์ครับ ไปเรื่อยเรื่อยเราก็ได้ เมือก่อนบัดนี้ ถ้าโอกาสหน้าพู้นล่ะ ถ้ามันออกหลายหลายเราจั่งสิมาบัดนี้
เว้าคือไก่เนาะเว้าคือไก่
เออ
จริงๆมีไก่นะคะบ้านสาวผู้ไทยกับป่านี่ก็
ไม่ไกล ร้อยกว่าโลครับ ร้อยหกสิบกว่าโล
ร้อยกว่าโล ไปกลับมื้อละสองรอบก็ได้
เออ เอา เอ้า
ไป
ส่ำนี้ล่ะ เมือก่อนครับบัดนี้
ค่ะ
เอาไว้พ้อกัน
จ้ะ
คลิปใหม่เนาะ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ